ห้องน้ำรวมอยู่ระหว่าง2ห้องนอนนะครับ อันนี้ห้องนอน ที่3ห้องนอนที่2นะครับ ไฟอะไรครับ โอ้นี่เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมีนี่ด้วยครับนี่ตู้แขวนครับห้องครัวนะครับ สวัสดีครับมาพบกันเลยแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่หน้าบ้านของพี่สุริยะพงศ์นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่สุริยะพงศ์ด้วยนะครับที่ให้รีวิวบ้านทรงปั้นหยาทรอปิคอลหลังนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านที่สวยงามมากครับ มีมูลค่าอยู่ที่1,300,000 บาทนะครับ มี3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว แล้วก็มีระเบียงม้านั่งด้านหน้านะครับ บ้านนี้ก็ตกแต่งสวยงามมากครับท่านผู้ชม ด้านหน้ากว้างอยู่ที่10 เมตรนะครับล็อกนี้3เมตรนะครับ ล็อกนี้3เมตร50ล็อกนี้3เมตร50นะครับส่วนด้านข้างลึก9เมตรนะครับก็ตกอยู่ที่90 ตารางเมตรนะครับบ้านหลังนี้นะครับโดยประมาณนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเสาปูนขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็กรุด้วยกระเบื้องนะครับลายหินนะครับ มีอยู่ทั้งหมด3ต้นนะครับนี่นะครับ ก็มีโคมไฟกิ่งนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปยังตัวบ้านนะครับ ก็มีบันไดอยู่2ขั้นนะครับ ในส่วนของเสาก็จะตกแต่งด้วยบัวปูนนะครับบนล่างเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ บัวปูนบนล่างเลยนะครับ สวยงามมากครับเสาใหญ่โตมากครับประมาณ60 คูณ 60 เซนนะครับกรุด้วยกระเบื้องนะครับลายหินทรายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ ห้องนอนนะครับ ก็ทรงหลังคาก็เป็นทรงหลังคาปั้นหยานะครับ กระเบื้องซีแพคโมเนียนะครับ เชิงชายก็เป็นเชิงชายทาสีน้ำเงินนะครับบ้านนี้ก็จะโทนสีขาวครับ แล้วก็ตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีบัวผนังนะครับ นี่นะครับ ตกแต่งสไตล์นี้นะครับแล้วก็ ทาด้วยสีน้ำเงินตรงนี้นะครับนี่เป็นหน้าต่างห้องนอนนะมีขนาดอยู่ที่ ยาว1.50 เมตรสูง1.20 เมตรนะครับก็มีบัวติดตั้งรอบหน้าต่างเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ก็อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นจมูก PVC นะครับ กระเบื้องผิวหยาบนะครับ บ้านนี้ก็สูงประมาณ40เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยาว7เมตรนะครับกว้าง2เมตรนะครับในส่วนของ เฉลียงม้านั่งนะครับ ซุ้มหน้าบ้านประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะ กว้างอยู่ที่2เมตรนะครับ เป็นม้านั่งนะครับ อันนี้คือเสาตกแต่งนะครับเฉลียงหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ มีบัวปูนนะครับคาดบนล่างนะครับ อันนี้เป็นม้านั่งนะครับเรื่องผิวหยาบสีดำแล้วก็มีคิ้ว PVC ครับสีดำครับ นี่ครับท่านผู้ชมมีบัวปูนตรงนี้ครับ นี่ครับ ข้างใต้ครับบัวปูนขนาด10เซนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างห้องนอนห้องแรกห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่3.50 เมตรลึก7เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับนั่นอันนี้เป็นหน้าต่างนะครับของห้องนอนห้องแรกนะครับมีขนาดอยู่ที่1.50 เมตรนะครับสูง1.20 เมตรนะครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้าไปยังตัวบ้านนะครับก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับอลูมิเนียมอบขาวนะครับกระจกดำนะครับก็มีขนาดความกว้างอยู่ที่2.30 เมตรนะครับสูง2เมตร5เซนติเมตรนะครับ ก็จะเลื่อนได้เฉพาะ2บานตรงกลางนะครับเลื่อนไปมานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตัวบ้านกันครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงนะครับสวยงามมากท่านผู้ชม กระเบื้องสวยงามมากเลยครับเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับ ขนาดประมาณ60 คูณ 60หรือเปล่าพี่60 คูณ 60ลายไม้นะครับ อันนี้จะเป็นห้องโถงห้องรับแขกสวยงามมากครับโอ้โหสุดยอดเลยนั่นก็ประมาณ1,300,000 บาท นี่ครับผมดูเป็นไอเดียได้นะครับ อันนี้ก็เป็นฝ้าหลุมนะครับเอาไฟนั้นไม่ติดเหรอพี่ ไฟทางนู้นไม่ติดเหรอครับ อ๋อนึกว่าจะเสีย ก็เป็นโคมไฟซาลาเปา2โคมนะครับอยู่กลางหลุมของฝ้าห้องโถงนะครับ
ในนั่นด้วย
ไฟอะไรครับ โอ้นี่เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ฝ้าหลุมซ่อนไฟผมมองตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นฝ้าหลุมธรรมดานะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องโถงนะครับ นี่ครับกว้าง3.50 เมตร นี่นะครับดูภาพรวมห้องโถงอีกทีหนึ่งนะครับสวยงามมากครับ โอ้สุดยอดเลยแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับเนาะ
ครับห้องน้ำรวมอยู่ระหว่างสองห้องนอน
ห้องน้ำรวมอยู่ระหว่าง2ห้องนอนนะครับอันนี้ห้องนอน ที่3ห้องนอนที่2นะครับ นี่จะเป็นห้องนอนที่1ซึ่งใหญ่ที่สุดของตัวบ้านนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกก่อนได้ไหมครับ
กุญแจมันอยู่รถแม่หมด
ไม่มีกุญแจเข้าโอ้เสียดายมากเลย งั้นอันนี้เข้าได้ไหมครับ
ไม่ตัวนี้ ของห้องนอนแม่
อ๋อดูห้องนี้ก็ได้ครับ
นอนห้องเล็ก
อ๋อโอเคครับ ห้องนี้มีขนาดอยู่ที่3 เมตรคูณ3 เมตร 50นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับห้องนอน
ห้องนอนแม่กับพ่อ
แม่กับพ่อครับอันนี้ก็จะเป็นโคมไฟซาลาเปาแล้วก็มีดาวไลท์นะครับขนาด4 นิ้วนะครับ4โคมนะครับอยู่ตามมุมของฝ้าเลยนะครับ4มุมเลยนะครับ ฝ้าฉาบเรียบนะครับ หน้าต่างมีอยู่2ช่องนะครับอันนี้เป็นห้องนอนห้องแรกที่อยู่หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมกระเบื้องก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ60 คูณ 60นะครับขนาดกระเบื้องนะครับเป็นลายไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูประตูก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่สวยงามมากครับ ประตูลายโมเดิร์นนะครับท่านผู้ชมลายไม้นะครับ เป็นไม้อัดหรือเปล่าพี่บานประตูครับ ไม้อัดนะวงกบเป็นไม้เนื้อแข็งหรือเปล่าครับเป็นไม้เนื้อแข็งสวยงามมากครับ อันนี้เป็นประตูนะครับของตัวบ้านนะครับ ลูกบิดก้านโยกเขาควายนะครับ นี่ ตอนนี้เป็นห้องน้ำนะครับอยู่ระหว่างห้อง นอนแล้วก็ ห้องโถงนะครับ ถือว่าเป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับบ้านหลังนี้ครับ ก็จะมี เว้าทำส่วนเว้าตรงนี้เข้าไปนะครับเนาะ ส่วนเว้านี่น่าจะประมาณสัก 60-70 เซนแน่ๆเลยครับ นี่ครับเข้าไปก็เป็นเดี๋ยวเราดู detail ตั้งแต่ประตูเลยเป็นประตู UPVC นะครับเนาะขนาด70สูง2 เมตรแหละครับ นี่ประมาณนี้ลูกบิดทั่วไปนะครับ ก็จะต่ำจากตัวบ้านอยู่ที่ประมาณ10 เซนเลยแหละครับนี่ผมว่านี่
ต่ำสุดตัวบ้าน
10 เซนเลยแหละครับนี่ก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ ขนาด40 คูณ 40นะครับท่านผู้ชมพื้นกระเบื้องนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ตกแต่งประมาณนี้นะครับก็จะบุกระเบื้อง กรุผนังไว้จนถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห มีหน้าต่างบานกระทุ้งครับเป็นกระจกฝ้านะครับอลูมิเนียมอบขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นฉากนะครับเนาะฉากผ้าอาบน้ำ อันนี้ก็จะมี ไม่มีการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับเนาะเป็นการแบบทำพื้น slope ลงไปที่ท่อระบายน้ำทางนู้นเลยนะครับ
ครับ slope นิดหนึ่ง
slope นิดหนึ่งนะครับให้ระบายลงไปตรงท่อทางนู้นครับชักโครกก็เป็นชักโครกแบบ two piece นะครับ ถังน้ำโถนั่งนะครับ นี่ครับมีฝักบัวนะครับ rain shower กับ hand shower นะครับท่านผู้ชมสวยงามมากครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับชนิดแขวนบนผนังนะครับ มีกระจกนะครับ อันนี้ซื้อมาจากห้างเลยใช่ไหมครับ นี่ครับนี่ก็เป็นลายกระเบื้องนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็จะคาดด้วยกระเบื้อง ลายดอกนะครับ
24 60หรือ40เนี่ยแหละจำ
โอเค เราไปดูส่วนของ ห้องนอนที่สองเข้าได้ไหมครับ
แจอยู่แม่ แม่
อ๋อก็สเปคเดียวกันนะครับเนาะ
ครับแต่ห้องนี้ใหญ่ ลองมาจากห้องนี้
ห้องนี้ใหญ่ ลงมาจากห้องนี้
ครับห้องนี้4 คูณ 4
ห้องนี้4x4ครับท่านผู้ชม ก็สเปคข้างในเดียวกันครับ ก็ไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าไม่มีกุญแจ อันนี้จะเป็นในส่วนของทางเข้าไปยังห้องครัวนะครับก็จะมีประตูบานเลื่อนนะครับอลูมิเนียมอบขาวนะกระจกดำครับกั้นระหว่างห้องโถงกับห้องครัวนะครับ เข้าไปดูห้องครัวกันครับ นี่ครับ เคาน์เตอร์ตัว L นะครับ อันนี้น่าจะ2.50 เมตรคูณ2.50 เมตรนะครับ ห้องครัวครับ นี่ครับประมาณโดยสายตานะครับ2.50 เมตรนะครับ คูณ2.50 เมตรนะครับ นี่เป็นเคาน์เตอร์ตัว L นะครับอันนี้เป็น บานซิงคู่นะครับสวยงามมากครับโมเดิร์นทีเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่ก็บานซิงคู่นะครับ ผนังก็เป็นผนังที่ ไม่ได้กรุอะไรนะครับเป็นผนังที่ฉาบด้วยปูนนะครับ แล้วก็ทาสี ในส่วนท็อปปิ้งนี่แหละครับบุด้วยกระเบื้องกรานิโต้นะครับ ขนาด60 คูณ 60เลยนะครับท่านผู้ชมสีดำนะครับ ท็อปปิ้งเคาน์เตอร์ของห้องครัวนะครับ ก็จะมีคิ้วสแตนเลสนะครับ นี่นะครับ ดูภาพรวมของเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีนี่ด้วยครับนี่ ตู้แขวนครับห้องครัวนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ มีเป็นบานคู่นะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากกันด้วยนะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ